สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้มาที่ มาธุระนะคะ มาธุระก็เลยเพิ่งเสร็จธุระค่ะ ก็เลยมาแวะกินข้าว ที่ห้องอาหารนะคะ ของอ่า มาโรงพยาบาลค่ะ มารับยาแทนน้องเนาะ ก็เลยมากินข้าวนี่ค่ะ วันนี้มากินราดหน้ากันค่ะ ราดหน้าทะเลนะ กุ้งตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ เต็มชามเลยนะ อันนี้ ราคาแค่อ่าสี่สิบห้าบาทเองนะ นี่ถ้วยใหญ่มากๆด้วยกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคน มากินราดหน้า ราดหน้าหมี่กรอบนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อ่าแทบไม่ต้องปรุงเลย แต่ว่าเป็นคนชอบกินเปรี้ยวๆนะ ก็เลยเติมน้ำส้มไปหน่อยนึง อืม อร่อยมากเลยค่ะ น้ำก็ถูกนะ ที่นี่เขาขายถูก สิบห้าบาทเองค่ะ แก้วใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ เหมือนเป็น ห้องอาหารของ ร้านสวัสดิการนะเนาะ ก็เลยจะถูกนะคะ ปกติก็จะมาเดือนหนึ่งเดือนละครั้งสองครั้งนะคะ มาธุระคือมารับยาแทนน้องเนาะ อันนี้ก็เลยหิว วันนี้มาช้าค่ะ ก็เลยเสร็จแบบตอนนี้ก็บ่ายโมงเข้าไปแล้วเนาะ เลยเสร็จช้าก็เลยได้มากินข้าวค่ะเนี่ยกินข้าวก่อนด้านหน้ามีกรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ อืม ราคาก็ถูกราคาไม่แพงเลยเนี่ยสี่สิบห้าบาทเต็มชามนะคะ นี่ค่ะเส้นหมี่กรอบ อืม ร้อนทำใหม่ๆก็เลยร้อนอยู่ <laughs> หมูก็ชิ้นใหญ่มาก มีกุ้งกับหมูนุ่มนะคะราดหน้า อร่อยค่ะ อร่อย <laughs> ร้อนร้อน นอกจากจะมากินข้าวแล้วที่เขาขายผักด้วยนะ มีผักที่เหมือนแม่บ้านหรืออะไรเขาเอามาขายอะค่ะ มีพริกมะนาว ยี่สิบบาทเองนะทุกท่านเนี่ยยี่สิบบาทได้เยอะมากเลย เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นที่ทำงานอะจะแพงมากเลยนะ ลูกหนึ่ง ตกประมาณเจ็ดบาทนะที่ทำงาน แต่นี่มีตั้งกี่ลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ แปดลูกยี่สิบบาทยี่สิบบาทถูกมากถ้าเป็นมะนาวแป้นจะหอมนะน้ำจะเยอะ และเนี่ยมีพริก อันนี้ที่บ้านเขาเรียกอะไรอ่ะพริก พริกขาวนะเอาไปตำน้ำพริกไปอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยตำน้ำพริกจะหอมพริกแบบเนี้ยถูกด้วยเนี่ยสิบบาทนะคะแค่ถุงละสิบบาทเองก็เลยซื้อ ซื้อไปปกติมาก็จะชอบซื้อผักนะที่เขาขาย ถูกเนาะ ถ้าถ้าตามตลาดตามอะไรก็จะแพงอยู่แต่นี่เป็นร้านสวัสดิการนะคะก็เลยถูก วันนี้คนมาใช้บริการไม่ค่อยเยอะเพราะว่าน่าจะเป็น ช่วงบ่ายแล้วเนาะเขาก็เสร็จธุระกันแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ช่วงกลางคืนก็ต้องเข้าไปทำงานอีกค่ะตอนเช้าทำธุระให้เสร็จก่อน อ๋อแล้วลืมซื้ออีกอย่างด้วยเนี่ย ซื้อตำถั่วใส่ถุง อืมอันนี้ตำถั่ว อร่อยนะเจ้านี้เขาทำอร่อยถูกด้วย เนี่ยก็เลยซื้อไปเนี่ย ทั้งทั้งสั่งกินที่นี่ทั้ง ซื้อไปบ้านเยอะแยะเลย ถูกดีค่ะมาทีไรก็ซื้อทุกทีเลย หิวข้าวเลยว่าจะกลับไปกินที่บ้านก็ไม่ไหวอ่ะก็เลยต้องกินข้าวก่อนเพราะตั้งแต่มา ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนาะรอคิวคนมาใช้บริการเยอะก็จะรอนานนิดนึง อร่อยค่ะอร่อยมากเลยกินด้วยกันนะคะทุกท่าน ราดหน้าหมี่กรอบ เนี่ยมีเห็ดหอมด้วยนะใส่เห็ดหอมด้วย อืมกินร้อนๆก็อร่อยดี แต่กินไวไม่ได้มันร้อน <laughs> เครื่องดื่มก็แก้วใหญ่ๆสิบห้าบาทเอง ขายถูกมากเลยที่นี่ ชื่นใจ อืม หวานมากมีกรอบ อร่อยค่ะ อร่อย ก็จะเสียงดังนิดนึงเนาะ เพราะว่าอยู่ในที่ทำงาน อยู่ในห้องอาหาร สวัสดิการ สวัสดิการของโรงพยาบาลนะคะ อ่า เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะกลับค่ะ จะกลับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องเข้าไปทำงานต่อ ถึงเช้าเลยค่ะพรุ่งนี้ทำงาน อร่อยค่ะ อิ่มแป้เลย อร่อยมากเลย เครื่องดื่มก็ชื่นใจ เนี่ยของไปกินบ้านก็เตรียมละ เดี๋ยวเสร็จแล้วตักถั่วพริก มะนาว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สดต่อ <laughs>